ตัวนี้ถือว่าหล่อ เปิดหัวคลิปให้เอาต้นหล่อๆหน่อยเดี๋ยวพาไปดูต้นไม่มีดอกเลยตรงนี้
<laughs>
เนี่ยต้นนี้เนี่ยเพื่อนๆชาวสวนเราจะได้ สนใจว่าของลุงนิรันดร์ก็ไม่มี <laughs>
ดูดีทุกอย่าง ออกมา
การหุนแข็ง
ตามกิ่ง
เดี๋ยวดอกบานหมดเสร็จเราก็ทำผลเทียมอีก
<laughs>
ช่วยอีกทางนึงพ่นยาแล้วก็เดินน้ำหัวบนด้วย
ครับ
เพราะไอ้เพลี้ยไฟมันไม่เคยชอบ
ใบ ครับ
ความชื้นหรอก ไม่ขาดทุนอย่าง รุ่นนี้เขาก็เติมให้เขาก็ขยันตัวนี้เติมให้หน่อย
ครับ
มียังไงทำไปงั้นเนาะ ปีนี้ หัดพอใจง่ายๆแล้วชีวิตก็จะมีความสุขนะ เรา เก่งแล้วเราต้องเฮงด้วยไงเก่งอย่างเดียวไม่เฮงก็ไม่
ครับ
อาชีพของเรามันต้องคือฝากไว้กับธรรมชาติ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวเราขยันขันแข็งกันอีกครึ่งหนึ่ง
มีคนเข้ามา พูดประมาณว่าไหนว่าเก่งทำไมไม่ได้ดอก พอคิดว่ายังไงก็เราบอกเขาว่าเฮ้ยไหนว่าเก่งทำไมปีนี้ไม่ได้ดอก
มี
ครับ
ได้สัมผัสได้ว่ามีก็บอกเขาไปว่า เราเก่งเราแต่เราเอาชนะธรรมชาติไม่ได้หรอกชีวิตเราต้องผูกไว้กับธรรมชาติภูมิอากาศด้วย
ครับถูกผลไม้ไหมถูกพืชไหมที่พอว่าเราจะต้องผูกกับธรรมชาติจากประสบการณ์ในการทำเกษตรพอมา
มันยันหน่อไม้ไผ่เลยแหละ ต้องผูกโยงกับธรรมชาติปริมาณความชื้นปริมาณน้ำฝนน่ะ
แม้กระทั่งหน่อไม้ที่เราว่าหน้าฝนออกง่ายๆนะ
แม้ที่เราคิดว่าง่ายที่สุดบางปีหน่อดกบางปีหน่อไม่ดกนะมันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนด้วย
เพราะนั้นต่อให้คนเก่งอันไหนแต่อากาศไม่เป็นใจก็
รับชะตากรรมเหมือนกัน
เราทำไปเขาไม่ตอบหนองอย่าง
รับชะตากรรมเหมือนกันเหมือนหมากรุกอะต่างตัวทั้งกระดานอะ มีนักเลงโตที่ไหนไม่รู้มากวาดเกลี้ยงเลย <laughs> ล้มหมากทั้งกระดานเลย
เจอนักเลงโตมากว่า
ฝาก
จบข่าวเลย
จบข่าวเลย
สำหรับคนที่ปีนี้ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยพอว่า เตรียมตัวยังไงดี
ก็พูดได้แค่นี้ว่าความสมบูรณ์เยอะขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะไป บวกให้ปีหน้าอีก
เตรียมตัวเตรียมตนให้พร้อมแล้วกันนะ
เราอย่าคิดว่าเราคือคนส่วนน้อยนะ
ครับ
คนที่ไม่ได้ดอกนี่คือคนส่วนใหญ่นะ3 จังหวัดก็ไม่ว่าไปนั่งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวตรงไหนก็พูดเป็นเสียงเดียวไปนั่งงานบวชงานบุญงานศพที่ไหนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดแบบนี้
เรียกว่าคนที่ได้ดอกเต็มนี่แทบจะ นับคนได้เลยช่วงนี้
นับคนได้เลย ในหมู่บ้านหนึ่งจะ แถบหายาก
ครับ
มีกัน3 รุ่นทุกสวน 2-3 รุ่นทุกสวนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆผู้รวมชะตากรรมนะ แต่สิ่งที่ยังอยู่กับเราก็คืออาหารสะสมอาจจะยังใช้ไม่หมดเพราะว่าปริมาณดอกมีน้อยเขาก็กินน้อยอาหารสะสมก็จะเก็บไว้เป็นปีต่อไปเก็บตัวนานเดี๋ยวเวลาต่อยจริงก็คงจะออกฟอร์มได้ดีอะ
ไม่เก็บตัวนานนะ
เก็บตัวนานพักตัวนาน
เก็บตัวกัน2 ปี
แต่เชื่อว่าทุกสวนไม่มีกำไรมากไม่มากก็น้อยเนาะ
ครับ
ไม่ขาดทุนเนาะทุเรียนราคาช่วย ก็พูดได้แค่นี้สำหรับ โลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้
ครับ
ปีนี้ ก็คิดว่า หลายๆสวนก็คงจะต้องมาปรับแผน วางแผนเกี่ยวกับการสร้างปัจจัยการผลิตอย่างรอบขอบหลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่า สิ่งไหนที่มันเกินความจริงสิ่งไหนที่มันเป็นเรื่องที่อาจจะมีทั้งไร้สาระและมีสาระ ทุกคนคงจะรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่จำเป็นและไม่จำเป็น อันไหนที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้มันไม่ก่อให้เกิดผลดีเนี่ย
เอาเป็นบท
หลายๆคนก็จะเข้าใจแล้วว่าต้นไม้ไม่สามารถรับปัจจัยการผลิตได้เยอะแล้วนะครับ มีหลายๆอย่างที่มันเป็นส่วนเกินนะก็ลองไปปรับใช้กัน ลดละเลี่ยงในสิ่งที่มันไม่จำเป็น หลายๆสวนหลายๆคนปีนี้คงรู้แล้วว่าสิ่งที่เราใช้เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์หากดินฟ้าอากาศมันไม่เอื้อให้เรา ถ้าดินฟ้าอากาศมันเอื้อสักอย่างนะ เราใช้แค่พอหอมปากหอมคอมันก็ได้ ก็ อาชีพเราก็มันก็เงี้ยอาชีพเกษตรกรฝากไว้กับดินฟ้าอากาศ50แล้วก็ตัวเอง50ก็เป็นกำลังใจให้ท้อได้แต่อย่าถอย ท้อได้แต่อย่าถอย ถ้าเราถอยเนี่ยถ้าเราจะกลับมาอีกทีเนี่ยมันใช้แรงเยอะนะ ถ้าเราจะกลับมาอีกทีรักษาฟอร์มเดิมรักษาฟอร์มเดิมไว้รักษามาตรฐานเดิมไว้เดี๋ยวปีหน้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราก็ลุยกันใหม่คิดกันอีกใหม่วางแผนกันอีกใหม่อย่างรอบคอบ และก้าวให้ทันกับดินฟ้าอากาศ ปรับรูปแบบให้มันสอดรับกับสถานปีนี้เรามันเป็นปีแรกที่เราเพิ่งจะมาเจอ ทำสวนมาตั้งเกือบ30 ปีอ่ะ ก็มาเจอปีนี้ที่ว่าอยากจริงๆหลายคนยอมรับว่าอยากจริงๆ แต่ก็อย่าไปถอยมั้ยไปถอยมั้ย ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้นะ